รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีได้แก่
ได้แก่ คุณอุ้ม อิษยา อสุวรรณนะครับจากละครเรื่องแม่เลี้ยงทางช่อง 3 HD เอากรี๊ดให้พอหน่อยแล้วกรี๊ดดังๆโอ้โห น้องอุ้ม ครับฟังเสียงอุ้มหน่อยครับคนสวยคุณภาพและสุดยอดในคืนนี้ครับในวันนี้ครับ
ค่ะก็ ขอบคุณทาง ผู้จัดงานนะคะ แล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่มอบรางวัลนี้ให้อุ้ม แล้วก็ขอบคุณช่อง3อปิ่นพี่จง แล้วก็พีคโบ๊ทที่มาด้วยกันในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็นักแสดงทุกท่านจาก ละครเรื่องแม่เลี้ยงค่ะ ก็ดีใจมากๆสำหรับรางวัลนี้ค่ะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคืออยากจะขอบคุณคุณแม่ด้วย เพราะว่าเป็นละครเรื่องสุดท้ายที่คุณแม่ได้พาไปที่ไปทำงานด้วยกันแล้ววันนี้ที่คุณแม่ไม่อยู่แล้ว ก็ดีใจมากๆที่ผลงานที่แบบแม่พาไปได้ทำให้ได้รับรางวัลนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับอุ้มอิษยา อสุวรรณ